สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ จะพามาเพื่อนๆมาดูเมืองจำลองของซานตาแคระนะคะ คนที่สร้างในเมืองจำลองนี้ ชื่อจอห์นลูเกอร์นะคะ เป็นคนเดนมาร์กนะคะ ที่ตั้งนะคะอยู่ที่ฮอนฮอนเปกนะคะอยู่แถวๆใกล้ๆบ้านนะคะ สร้างมาแล้วประมาณ สิบปีน่าจะได้นะคะ สร้างมาให้ เพื่อเด็กๆได้ดูเฉพาะหน้า คริสต์มาสเท่านั้นนะคะ Julemand หมายถึงซานตาคลอสนะคะ Julemand แคระก็คือเมืองจำลองของ ซานต้าตัวน้อยๆนั่นเองค่ะเขาจะ จำลองทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆคะที่ เมืองเมืองแบบสมัยก่อนนะคะที่เมืองในฝันของเด็กๆเมืองในฝันของ ซานต้าประมาณนั้นเนาะค่ะก็จะมีทุกอย่างก็มันจะเหมือนบ้านเราอะค่ะเหมือน เหมือนบ้านเมืองของ ยุคในปัจจุบันว่างั้นเถอะนะคะ จินตนาการเป็นเมืองแห่งจินตนาการให้เด็กๆได้เห็นถึง ซานตาคลอสนะคะ ว่าเขาอยู่กันยังไงก็จะเป็นเมือง ที่ ก็จะมีร้านค้ามีอะไรทุกอย่างเขาก็จะจำลองให้เห็นทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆคะ ให้เห็นชีวิตว่า เขาก็ทำมาค้าขายมีร้านเหล้าร้านเบียร์ร้าน ของเล่นร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ จะจำลองทุกอย่างมาจากเมือง เมืองในฝันว่างั้นเถอะนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็พวกซานตาคลอสเนาะตัวก็จะตัวน้อยๆน้อยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เขาก็จะจำลองมาทุกอย่างเลยค่ะ ตำนานซานตาคลอสเดนมาร์กมาจาก มาจากนอร์เวย์นะคะเพื่อนๆแต่ว่าถ้ามาอยู่ที่เดนมาร์กก็จะเป็น Island เนาะค่ะ ประมาณนั้น นะว่านะคะ เห็นลุงเล่าให้ฟังอยู่ เขาก็ จะเปิดปีละ อ่าหนึ่งครั้งนะคะเฉพาะวันที่หนึ่ง December นะคะ ธันวาจนถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวา ยี่สิบสี่ธันวาค่ะเพราะว่าเดนเดนมาร์กเอ่อ คริสต์มาสวันที่ยี่สิบสี่นะคะเพื่อนๆเขาก็จะปิดใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะให้ นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยว หรือไม่พาลูกพาหลานมาเที่ยวอะไรประมาณนั้นนะคะ นากับลุงพาหลานมาเที่ยวก็เลย ถ่ายบรรยากาศ เมืองจำลองเมืองในฝันของซานตาแคระ นะคะ Julemand หรือว่า Julemand นะคะภาษาแดนซานตาคลอสเรียกว่า Julemand นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมี ทุกอย่างเลยค่ะมีลูกมีหลาน Julemand นะคะ Julemand น้อยนะคะ ภาษาไทยก็แปลตรงๆก็คือซานตาแคระนั่นเองนะคะ ก็จะสวยงามประมาณนี้นะคะ ก็จะประดับประดาด้วยไฟแสงสีทุกอย่าง โอ้ยหลายพันดวงค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามมากค่ะ พอเข้าไปจริงๆแล้วก็จะมีร้านอาหารให้มีกาแฟให้นะคะ ข้างในนะคะ แต่นาไม่ได้ถ่ายมานะคะ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้ดูที่ ตัวซานตาแคระ ซานตาแคระน้อยมากกว่านะคะ เพราะว่า สวยค่ะ สวยแล้วเด็กๆก็ชอบชอบไปจับไป เขาจะมีเสียงด้วยนะคะ แต่นาไม่ได้ถ่ายเสียงค่ะ เพราะว่า ไม่มันมีคนพลุกพล่านเยอะเนาะค่ะ ก็เลย เอาแต่บรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆคะ ในนี้มีทุกอย่างนะคะ มีจินตนาการแบบ สัตว์สัตว์ทุกอย่าง ช้างม้าวัวควายจะมีชีวิตชีวาประมาณนั้น จะทำมาหากินได้ จะพูดภาษาคนได้ประมาณนั้นนะคะ ในเนื้อเรื่องจริงๆของ เอ่ออยู่เอ่อ Julemand นะคะ Julemand หรือว่า ซานตาคลอสแคระนั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะ Julemand มาจากเอ่อ อิสแลนด์หรือนอร์เวย์นะคะเพื่อนๆค่ะ นายจอห์นเนี่ยค่ะเขาเขาเขาเป็นคนนอร์เวย์นะคะแล้วก็มาอยู่เดนมาร์กเขาก็จะมาสร้างสถานที่แบบนี้ให้ เอาไว้เป็นอนุสรณ์สร้างมานานแล้วนะคะ ประมาณ ยี่สิบปีน่าจะได้แล้วค่ะ มีที่นอร์เวย์มีที่เดนมาร์กแล้วก็มี จากกอนแลนด์นะคะ ภาษากอนแลนด์ก็คืออิสแลนด์นั่นเองนะคะ ของเดนมาร์กนะคะ เป็นเมืองขึ้นของเดนมาร์ก พวกซานต้านี่ก็จะมาจากเดนมาร์กมาจาก <laughs> พูดผิดค่ะ มาจาก อิสแลนด์ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เด็กๆก็จะชอบนะคะ คือสัตว์ช้างม้าวัวควายพืชผักอะไรทุกอย่างจะสามารถพูดได้ประมาณนั้น เพราะว่าเขาก็จำลองมาจาก เหมือนจินตนาการนะคะ หรือว่า เมืองในฝันของเด็กๆประมาณนั้น เมืองซานต้าเป็นยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวก พืชผักเห็ดอะไรพวกนี้ก็สามารถพูดได้อะไรประมาณนั้น พอเรา เอามือไปกดเอามือไปถูกก็จะมีเสียงมีอะไรประมาณนั้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ เด็กๆก็ชอบมากค่ะ เข้าไปก็จะตื่นเต้นแล้วก็จะมีแต่ ไฟคริสต์มาสนะคะ ไฟ ประดับประดาสวยงามประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เขา สร้างไว้ให้เฉพาะเด็กๆประมาณนั้นนะคะ เหมือน ให้ ให้เด็กๆเนี่ย มีจินตนาการที่ดีมี เคารพใน สิ่งที่บรรพบุรุษหรือ ที่เขาสร้างไว้ว่า เหมือนเรานับถืออะไรประมาณนั้นเนาะค่ะเนี่ยค่ะ เด็กๆเขาก็จะสั่งสอนด้วยการเข้าไปดูเข้าไปศึกษาอะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ เขาก็เลย จะเรียกว่า เมือง Nisseland นะคะภาษาแดน ถ้าแปลตรงๆก็จะเป็น เมืองซานต้าแคระนั่นเองค่ะแปลตรงๆเป็นภาษาไทยนะคะภาษานี่ก็คือ เมืองซานตาคลอสนั่นเองค่ะเมืองจำลองของซานตาคลอสนั่นเอง เป็นบ้านเป็นเมืองของซานตาคลอสว่างั้นเถอะนะคะ ก็สวยงามประมาณนี้นะคะเด็กๆชอบมากค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะพาหลานสองคนไปเที่ยวนะคะเขาก็ชอบมากค่ะนี่ค่ะก็เลยเก็บเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆในวันคริสต์มาสของเดนมาร์กนะคะ วันคริสต์มาสของเดนมาร์กก็คือวันที่ยี่สิบสี่ ธันวานะคะของสากลก็จะเป็น วันที่ยี่สิบห้านะคะเพื่อนๆค่ะที่เดนมาร์กจะ คริสต์มาสก่อนหนึ่งวัน แกะของขวัญก่อนหนึ่งวันนะคะคือวันที่ยี่สิบสี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เขาเขาก็จะแต่ละประเทศมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยพาหลานๆไปดูที่ Nisseland นี่ก่อนค่ะ Næse ภาษาไทยแปลว่าโพรงจมูกนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็คือเมืองเล็กๆประมาณนั้นเนาะค่ะ เมืองในจินตนาการเมืองในฝันของเด็กๆว่างั้นเถอะเมืองซันตา เมืองซันต้าลุงซันต้าน้อยว่างั้นเถอะเนาะค่ะ เราก็ ไป พาหลานสองคนไปดูนะคะแล้วก็ นั่งชิมนั่งดื่ม กาแฟนั่งเขาจะมีร้านอาหารข้างในให้นะคะเพื่อน แต่เราก็เดินเมื่อยแล้วเราก็ มานั่งดื่มนั่งทานอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็แต่มันหนาวนะคะเพื่อนๆไปเขาเขาพอเข้าไปข้างในก็จะหนาวมากเลยค่ะต้องใส่เสื้อกันหนาวอะไรประมาณนั้นเนี่ยค่ะนะชอบมุมนี้มากเลยมีตายายสองคนซานต้านะคะนั่ง ยืนจุ๊บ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 กันอยู่เนี่ยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้ต้องขอตัวแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้วันนี้สวัสดีจ้า